สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดปี 2567 สำหรับปี 567 นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัส ในวันที่ 30 เมษายน ย้ายจากราศีเมษภพวินาศเข้าสู่ราศีพฤษภภพตนุกุมลัคนาซึ่งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาด้านโชคลาภเป็นอย่างมาก อีกทั้งตลอดปีนี้ดาวราหูเจ้าเรือนกัมมะโคจรสถิตภพลาภะ ซึ่งส่งผลดีในด้านการงานเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวมฤตยูดาวใหญ่เจ้าเรือนกัมมะที่กุมลัคนาก็ส่งผลดีด้านการงานเช่นกัน และดาวเสาร์ที่โคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ก็ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากทำให้ด้านโชคลาภด้านการงานตลอดปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆส่งผลดีด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่ดีมีความเบิกบานแจ่มใสร่าเริงตลอดทั้งปีอีกทั้งตลอดปีนี้ดาวที่โคจรในจักรราศี ก็มีทิศทางที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดปี 2567 นี้จะส่งผลดีผลร้ายอย่างไร เชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวพุธ ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน ดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปัตตนิ ภพมรณะภพสุภะและภพกัมมะ ช่วงต้นปีนี้ระยะที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปัตตนิ การหารายได้ด้านการเงินจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักหาผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินร่วมกัน และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีโชคใหญ่ด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างเสมอระยะที่ดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพมรณะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศที่เป็นเกษตรแรกเรือนกับดาวพฤหัสส่งผลดีด้านการเงินเป็นอย่างมาก โชคลาภด้านการเงินมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยครั้งอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ และด้านการเงินก้อนใหญ่ที่มาจากมรดกพินัยกรรม ระยะนี้การหาเงินในต่างถิ่นแดนไกลจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสุภะ ช่วงนี้รายได้ด้านการเงินจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาในรูปแบบของด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ อาคารร้านค้า การลงทุนธุรกิจด้านการเงินกับญาติพ่อแม่พี่น้องจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพกัมมะและภพลาภะ ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านธุรกิจงานใหญ่ที่มีรายได้สูง รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงานจะมีอยู่อย่างไม่ขาด ช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพลาภะ ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างตลอดอีกทั้งยังจะมีรายได้พิเศษที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะต้นเดือนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมด้านการเงินยังอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างต่อเนื่อง ช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศ ระยะนี้หารายได้ด้านการเงินในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จด้านการหาเงินเป็นอย่างดีหลังวันที่ 25 พฤษภาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดเจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่งธุรกิจการเงินดำเนินไปได้ด้วยดีช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินได้คล่องแคล่วและมักมองเห็นลู่ทางการหาเงินได้เป็นอย่างดี ธุรกิจด้านการหมุนเงินและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินดำเนินไปอย่างสะดวกสบายและราบรื่น รายได้ด้านการเงินช่วงนี้มักเกิดจากการติดต่อคบหาสมาคมด้านธุรกิจการเงินกับคนหมู่มากและรายได้ด้านการเงินที่มาจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการเดินทางระยะใกล้ๆการลงทุนด้านธุรกิจการเงินและธุรกิจต่างๆถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนและลงทุนร่วมมือกับมิตรสหายพี่น้องจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง สภาวะด้านการเงินช่วงนี้ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้ดาวแห่งการเงินโคจรวิปริตสถานะด้านการเงิน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีเพราะเป็นช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพพันธุภพปุตตะและภพปัตตนิ ช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพพันธุและภพปุตตะ คือระยะวันที่1กันยายนถึงวันที่6ตุลาคม ช่วงนี้รายได้ด้านการเงินและเครดิตด้านการเงินจะดีอย่างมากๆด้านการเงินจะมั่นคงถาวรและมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด และมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอๆญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารจะร่วมมือให้การช่วยเหลือด้านการหาเงินเป็นอย่างดีช่วงหลังวันที่6ตุลาคมไปจนถึงวันที่24ตุลาคม ดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพอริอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนอริที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ภพอริไม่สามารถให้โทษด้านร้ายได้ทำให้ดาวพุธที่อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ส่งผลดีด้านการเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์ทำให้ระยะนี้จึงมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยครั้งอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการเงินจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้มีโอกาสสร้างรายได้ด้านการเงินดีขึ้นมากกว่าเดิม ช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปัตตนิช่วงนี้ถ้าได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักช่วยกันทำมาหากินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและสร้างรายได้ผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูง ระยะนี้เครดิตด้านการเงินจะดีอย่างมากๆจะกู้เงินใครมาลงทุนด้านธุรกิจต่างๆก็เป็นไปอย่างสะดวกสบาย สรุปด้านการเงินระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวราหู ระยะตลอดปีนี้ดาวราหูโคจรสถิตภพลาภะซึ่งส่งผลดีด้านโชคลาภแห่งการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก และจะมีโชคลาภด้านการงานอยู่อย่างเสมอๆแต่ด้านการงานก็มักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดด้านการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีระยะช่วงวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ช่วงนี้ดาวอังคารเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะ ส่งผลดีด้านการงานเป็นอย่างมากอีกทั้งดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศยังจตุโกณกับดาวราหูเป็นคู่ธาตุลม ส่งผลให้ด้านการงานระยะนี้ถ้าได้ลงทุนในธุรกิจด้านการงานหรือการไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านการเงินเช่นการหมุนเงินการเป็นนายหน้าการขายสินค้าเก่ามือสองการออกเงินกู้จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูงหลังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนด้านการงานยังจัดอยู่ในขั้นที่ดีอย่างมากๆธุรกิจด้านการงานทั้งในประเทศและต่างประเทศจะส่งผลดีแก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ระยะวันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะโคจรย้ายราศีจากภพวินาศโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนาอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนแห่งการงาน ช่วงกลางปีนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดด้านการงานอีกช่วงหนึ่งครับ ดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวที่ดีมากและดาวแห่งเจ้าเรือนก็อยู่ในตำแหน่งดาวที่ดีส่งผลให้ด้านการงานจะมีเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดและมักจะเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารมิตรสหายคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม จะร่วมมือช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านการงาน โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูงนับว่าช่วงกลางปีนี้ด้านการงานดีอย่างมากๆครับสรุปด้านการงานช่วงกลางปีของชาวลัคนาราศีพฤษภระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สภาวะด้านการงานยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจด้านการงานทั้งในประเทศและต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับปีนี้ทั้งปีด้านการงานดีอย่างมากๆครับ ทั้งธุรกิจด้านการค้าขายทุกชนิดและผู้ประกอบการงานอาชีพต่างๆจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและมีโชคอยู่เสมอๆปีนี้จะลงทุนทำธุรกิจด้านการงานหรือธุรกิจด้านต่างๆจะประสบผลสำเร็จดังหวังสรุปด้านการงานตลอดช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวอังคารโคจรสถิตภพมรณะ ระยะต้นปีช่วงเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพมรณะภพสุภะภพกัมมะ ช่วงที่ดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพมรณะเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพฤหัส ช่วงนี้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้ด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก อีกทั้งระยะนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพปัตตนิ ช่วงนี้คนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ถ้าได้พบรักและได้แต่งงานชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองความรักสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมากจะเป็นคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนที่5พฤษภาคมถึงวันที่15มีนาคม ช่วงนี้ดาวแห่งความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ครับถ้าได้พบรักจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะมีความสุขเป็นอย่างมากเจริญรุ่งเรืองด้วยโภคทรัพย์เป็นความรักแท้ที่ซื่อสัตย์ต่อกันเป็นอย่างดีถึงจะยากดีมีจนก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคครับ ระยะช่วงวันที่15มีนาคมถึงวันที่23เมษายนช่วงนี้ด้านความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าได้พบรักคนที่ได้พบจะเป็นคนที่ขยันในการทำงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี ถ้าได้แต่งงานแล้วจะมีฐานะความเป็นอยู่และอาชีพการงานเป็นหลักเป็นฐานอีกทั้งจะมีโชคดีด้านความรักอยู่เสมอๆสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนด้านคู่ครองความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดๆสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะต้นเดือนพฤษภาคมไปถึงวันที่2มิถุนายนดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพลาภะ ระยะนี้โชคลาภด้านความรักมักจะมีอยู่เสมอๆคนโสดจะโชคดีได้พบรักในช่วงนี้แต่ระยะนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพวินาศเกณฑ์แห่งความรักถึงจะมีแต่ก็พึงระวังไว้บ้างเพราะส่วนเสียก็พอมีอยู่บ้าง ระยะนี้หลีกเลี่ยงได้ก็จะเป็นการดีครับเพราะดวงแห่งความรักยังไม่ดีเกินร้อยสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นถึงแม้จะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องปกติที่มักจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันสรุปด้านคู่ครองความรักช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้ยังไม่มีเกณฑ์ด้านความรักครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะผู้ที่ได้พบหรือมาตีสนิทสนมด้วยส่วนมากมักหวังเงินทองจากเจ้าชะตาทั้งสิ้น หลีกเลี่ยงและระมัดระวังไว้บ้างก็ดีครับ หลังวันที่ 19 ตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักยกเข้าสู่ราศีกรกฎ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดช่วงนี้ด้านความรักดูจะจืดจางและห่างเหินกันอยู่บ้างอยู่ในสภาวะที่ทรงตัวและมีแนวโน้มที่จะตกต่ำลงสภาวะด้านคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้ถ้ารักษาอารมณ์ให้ดีจะสร้างข้อขัดแย้งให้มากนัก และให้อยู่ห่างๆกันไว้บ้างก็จะเป็นการดีครับ สรุปด้านคู่ครองความรักช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวพฤหัส โคจรสถิตภพวินาศ ระยะต้นปีช่วงเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ระยะนี้จะมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศ การทำธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานต่างประเทศจะมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากเกิดโชคใหญ่
ที่จะ
อยู่ในระยะวันที่3มีนาคมถึงวันที่23เมษายน จะเป็นโชคใหญ่ด้านธุรกิจการงานและธุรกิจการเงินและโชคใหญ่ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หลังวันที่23เมษายนด้านโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศยังให้คุณแก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะวันที่30เมษายน ดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภย้ายราศีจากภพวินาศโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา ระยะนี้ด้านโชคลาภดีอย่างมากๆครับโชคลาภด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง มักจะมีอยู่อย่างเสมอๆระยะนี้ไม่ว่าจะลงทุนด้านธุรกิจการงานใดก็มักจะโชคดีประสบผลสำเร็จ ระยะวันที่13กรกฎาคมถึงวันที่26สิงหาคม ดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนามีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและประเกษตรความเสียหายด้านโชคลาภหรือที่มาแห่งโชคลาภอาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้แต่ความเสียหายต่างๆมักตกแก่ผู้อื่น ผลเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นแก่เจ้าชะตา เพราะการที่ดาวอังคารเป็นประเกษตรความเสียหายย่อมตกแก่ผู้อื่นช่วงนี้โชคลาภที่ได้มาควรเก็บรักษาให้ดี จะให้ใครกู้ยืมเงินควรพิจารณาอย่างรอบคอบก็จะผ่านปัญหานี้ไปได้อย่างไม่ยากครับ ระยะตลอดช่วงกลางปีโชคลาภมักจะมีอยู่เสมอๆไม่ขาดญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารมักจะนำโชคลาภมาให้อยู่อย่างเสมอๆสภาวะแห่งโชคลาภยังทรงตัวอยู่ในทิศทางที่ดีไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านโชคลาภระยะกลางปีช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สภาวะด้านโชคลาภทั้งในประเทศและต่างประเทศยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องโชคลาภการเงินระยะเดือนกันยายนอาจชะลอตัวลงเพราะดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินดังนั้นช่วงต้นเดือนกันยายนควรระมัดระวังด้านการเงินให้ดีเพราะช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่เป็นอย่างมากเพราะดาวพุธเจ้าเรือนแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอาจเกิดความสับสนในรายได้ด้านการเงิน ควบคุมเกมให้ดีพิจารณารายรับและรายจ่ายให้รอบคอบก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากครับ สำหรับด้านโชคลาภหลังเดือนกันยายนเป็นต้นไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสภาวะด้านโชคลาภยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง และมักจะมีโอกาสเกิดโชคลาภใหญ่อยู่เสมอๆไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภระยะปลายปีช่วงเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปี 2567 นี้ครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ